Hi สวัสดีค่ะทุกคนพบกับลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลุงจะมาพูดถึง BHA และ AHA นะคะ รู้ไว้ BHA และ AHA เนี่ยต่างกันยังไง ดีต่อผิวยังไง มีสรรพคุณช่วยด้านไหนนะคะ หลายๆคนเนี่ยคงได้ยินกันอยู่แล้ว แบบได้ยินกันบ่อย แล้วก็สารสกัดพวกนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในหลาย ๆ ตัวในเครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์ต่างๆนะคะ ค่ะ โดยตัวแรกนะคะที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยก็คือ AHA ค่ะ AHA ก็คือ Alpha Hydroxy Acid ค่ะ ก็คือเป็นกรดผลไม้อ่อนๆนะคะ ที่ได้มาจากน้ำตาล นมถั่วนะคะ แล้วก็ผลไม้ต่างๆ แล้วตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะ จะมีพวกสาร citric acid นะคะ glycolic acid นะคะ แล้วก็ lactic acid นะคะ แล้วก็ mandelic acid นั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถละลายในน้ำได้ด้วยนะ โดยหน้าที่ของ AHA นะคะ โดยเขาเนี่ยจะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ และต่อมาก็คือเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะลดเลือนจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ยังให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้อีกด้วยค่ะ หลายคนคงสงสัยนะคะว่า AHA ที่เราพูดมาเนี่ยมันมีหลายตัวใช่ไหม และตัวไหนล่ะดีที่สุด ซึ่งตอนนี้นะคะคงหนีไม่พ้น glycolic acid ค่ะ ซึ่ง glycolic acid เนี่ยจะอ่อนโยนต่อผิวนะคะ ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวนะคะทำให้ผิวแข็งแรง แต่บางคนที่มีผิวที่บอบบางนะคะ กลัวใช้ glycolic acid แล้วแรงเกินไปนะคะ ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ lactic acid นะคะ ตัวนี้เป็นกรดที่อ่อนโยนที่สุดในบรรดา 4 ตัวนะคะ คนที่ผิวบอบบางนะคะ สามารถใช้ได้นะคะ ไม่ทำให้ก่อเกิดการระคายเคืองนั่นเองค่ะ คือ AHA เนี่ยมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวใช่ไหม ซึ่งทำให้ผิวของเราเนี่ยลอกและเกิดการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ แต่การผลัดเซลล์ผิวนะคะ ก็จะมีการใช้ระยะเวลานิดนึง เพราะว่าพอเราผลัดเซลล์ผิวใช่ไหม ผิวหน้าเราก็จะมีความบาง เราก็ต้องทากันแดดเพื่อปกป้องผิวนะคะ เพราะว่าถ้าผิวเราสัมผัสกับแดดโดยตรงเนี่ยอาจทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้ง่ายขึ้นนะคะ การใช้ AHA นะคะก็ควรเริ่มต้นจากการใช้ที่เปอร์เซ็นต์น้อยๆก่อน ก็คือเริ่มต้น 5% โดยไม่เกิน 15% นะ เพราะว่าถ้าเกินไปกว่านั้นเนี่ยหน้าเราอาจจะเกิดการแพ้ระคายเคืองหรือว่าอักเสบได้ โดยคนที่ควรใช้ AHA นะคะก็คือคนที่มีผิวแห้ง ซึ่งบางทีการผิวแห้งเนี่ยก็อาจจะถูกแดดหรือว่าแดดเผาทำลายรังสี UV ต่างๆเลยใช่ไหมคะ โดยต่อมานะคะพูดถึงตัวที่ 2 แล้ว ตัวที่ 2 ก็คือ BHA นั่นเองค่ะ ตัว BHA นะคะ ย่อมาจาก Beta Hydroxy Acid ค่ะ เป็นพวก Salicylic Acid นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ในเครื่องสำอางหลาย ๆ ตัวมาก ๆ เลย โดยสารเขาจะสกัดตัวนี้มาจากต้นวิลโล บางคนอาจจะไม่รู้จัก เดี๋ยวจะ insert ให้ดูว่าต้นวิลโลเป็นยังไง เพราะว่าเขาสกัดมาจากต้นนี้นั่นเอง การทำงานของ BHA นะคะ ตัวนี้จะคล้าย ๆ กับ AHA เนาะ โดยเขาเนี่ยจะแบบมีข้อดีต่างกันนิดหน่อย BHA นะคะ เขาจะละลายในน้ำมันได้ ข้อดีของเขานะคะ ก็จะซึมลึกลงไปในรูขุมขน แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันนะ และยังช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวแข็งแรง ลดการอักเสบ ลดรอยแดงนะคะ ลดเลือนจุดด่างดำ และผลัดเซลล์ผิวนะคะทำให้ผิวกระขาวกระจ่างใส และผลข้างเคียงของ BHA นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้ประสิทธิภาพไม่เท่า AHA เราต้องบอกแบบนี้ก่อน ตัวนี้จะมีความอ่อนโยนแล้วก็แบบเบาบางกว่า ใครจะเลือกใช้อะไรหรือว่าก็ดูดีนะคะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ควรใช้เกิน 2% นะ เพราะว่าเขาจะมีเปอร์เซ็นต์บอกใช่ไหมค่ะ มันเป็นสิ่งที่จะบอกข้างกล่องอยู่แล้วก็ลองสังเกตดูดีๆนะคะ ใครนะคะที่ควรใช้ BHA AHA เนี่ยคือเขาละลายในน้ำซึ่งเหมาะกับสาวผิวแห้งใช่ไหมและ BHA เนี่ยเขาจะละลายในน้ำมันได้ดีค่ะจึงเหมาะกับสาวที่มีผิวมันและรูขุมขนกว้างเพราะว่าเขาจะซึมเข้าไปสู่ผิวหน้าได้ดีและไม่อุดตันรูขุมขนนั่นเองและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข้อมูลความรู้เกี่ยวกับ AHA และ BHA ก็ลองไปเลือกใช้กันดูในปัจจุบันครีมมันเยอะมากใช่ไหมเพื่อนๆอยากให้ลองแบบอ่านตรงข้างกล่องหรือว่าข้างหลอดดูว่ามันมีสารสกัดอะไรบ้างเปอร์เซ็นต์อะไรบ้างเพราะสารพวกนี้เนี่ยเห็นแบบมีประมาณ 1% 0.0.5% แต่พวกนี้มีความสำคัญมากนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะแล้ววันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย